อยากรักแม่ยายก็เก่งใจ
วงนี้สังสรรค์กันมาพักใหญ่ เรื่องก็มา
ไม่ตายเพราะรอเวลาพอตาหมดลมใจฉันทำแม่ยาย เสียงอะไรวะกุกกักกุกกักกุกกักเดี๋ยวดูก่อน บ้านเองมีหนูอ่ะเฮ้ยไล่มันออกไปแล้วไป นี่ ไป
เอามันหนีลงรูไปแล้ว
หนีลงรูไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยพวกเอ็งเนี่ยบักก็ล่อเรียกพี่จริงๆเลย พวกเอ็งไปด่าหนูเนี่ยแล้วหนูจะฟังพวกเอ็งรู้เรื่องหรือเปล่า
เฮ้ยจะทำไงวะ
มันต้องใช้วิธีฆ่าหรือว่า
วิธีเอง
นี่ถังแก๊ส
เอ็งมาทำกับข้าวเหรอ
ทอดไข่เจียวทุยไม่ใช่
มาทำไม
ข้าเจ้าแก๊สเนี่ยยัดเข้าไปในรูหนูมันต้องเหม็นแก๊สแล้วมันก็ต้องหนีไปถ้ามันไม่หนีมันก็ต้องตายอยู่นั่นแหละ
ฉลาดเหมือนกันเหม็นเหม็นมันก็ออกมาเองแหละนะคนเนี่ยยังไม่ไหวเลยเยี่ยมว่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เห็นมันออกเลยวะ
อ้าวไม่ออกเว้ยอายวะ
ทำข้าขายหน้าไม่ออกอะไรเดี๋ยวข้ามา นี่ไอ้หนูชั่วทำข้าเสียหน้า นี่น้ำซุปร้อน
เอาให้ท่วมเลยให้มันร้อน
พอมันร้อนมันต้องออกมา
เฮ้ยไม่เห็นออกเลยวะ
ไม่ออกเอาไงต่อไอ้หนูดื้อ
ไม่ออกเผาเลยไม่ออกเผาเลย คราวนี้
เฮ้ยแก๊สยังอยู่นะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเดี๋ยวสิเฮ้ยแก๊สที่อัดเข้าไปเนี่ยยังขังอยู่เต็มๆเลยนะเว้ย
อะไร
ยังไม่ได้ปิดแก๊สยังไม่ได้ปิดแก๊ส
นั่นเรียบร้อยเรียบเป็นหน้ากองเลยสมบูรณ์แบบมากปล่อยแก๊สลงไปก่อนและจุดไฟตามเห็นไหมเคยบอกแล้วนะว่าอย่าเมาเมาแล้วโง่